คุณสุกฤตขอทราบความประทับใจที่มีต่อคลินิกทันตกรรม Shellanda ครับ
อ๋อครับผมคือครั้งแรกนะครับที่ตัดสินใจเข้ามาเนี่ยก็คือเห็นป้ายหน้าร้านเนาะก็เหมือนคนทั่วไปอะครับเวลาขับรถผ่านแต่ว่าที่สะดุดตาเลย เออมีป้ายหน้าร้านที่เขียนว่าการดัดฟันรักษาการนอนนอนกรนได้เราก็แบบว่าเฮ้ยเราไม่เคยได้ยินแบบนี้ที่คลินิกไหนเนาะเราก็เลยลองตัดสินใจวันนั้นก็เลิกงานพอดีเดินเข้ามาถามคุณหมออยู่พอดีโชคดีมากนะครับก็ถามคุณหมอคุณหมอมันมันรักษาได้จริงเหรอ แล้วหมอก็ให้ข้อมูลมาซึ่งเราพอฟังแล้วเนี่ย เออมันมันน่าสนใจและที่สำคัญเลยคุณหมอให้ให้ข้อมูลที่ละเอียดมากนะครับวันนั้นก็ตั้งใจว่าจะมา รักษามาถามเฉยๆไม่ได้มารักษา วันนั้นก็ตัดสินใจเลยว่าเฮ้ย ทำเลยเพราะว่าเรามีอาการนอนกรนอยู่เนาะหมอคุณหมอก็อธิบายว่ามันมี ภาวะเสี่ยงอะไรบ้างเนาะต่อสุขภาพนะครับอ่าแต่พอวันนั้นก็ตัดสินใจนะครับวันที่มารักษาจริงๆนะครับ คุณหมอก็เล่าถึงกระบวนการรักษาที่มันละเอียดขึ้นเนาะ ซึ่งก็เราก็ รู้สึกเคลียร์ประทับใจว่า เฮ้ยมันละเอียดอะแล้วเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นี่สำคัญ
อืมใช่ใช่ครับ
นะ นะครับแล้วก็ผ่านการเอ็กซเรย์นู่นนี่นั่นตามขั้นตอนนะครับจนถึงขั้นตอนการใส่เครื่องมือซึ่งก็ประทับใจการรักษาคุณหมออีกคือแบบ ดูแลเราที่เราเหมือนเหมือนแบบเหมือนเหมือนเหมือนน้องหรือว่าลูกคนหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับคุณหมอก็จะพูดว่าเก่งมากค่ะอ้าปากนะคะเจ็บไหมคะ คือเรารู้สึกเอ้ยเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้ที่ไหนนะครับว่าเฮ้ยหมอหมอดูแลเราถึงทรีตเราถึงขนาดนี้นะครับอ่าก็รักษามาเรื่อยๆแล้วคุณหมอก็ให้คำปรึกษามาเรื่อยๆเราถามอะไรที่ที่ ที่เอ่อที่ที่มันที่มันอาจจะดูเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยคุณหมอก็ยินดีที่ให้คำคำตอบนะครับมีเวลาให้เราตลอดและที่สำคัญเลยเนี่ยสมมติเราเราใส่เครื่องมือไปแล้วเนาะมีเครื่องมือหลุดหรือว่ามีอ่า ลวดทิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับคนที่ที่ต้องจัดฟันนะครับเออก็โทรมาบางทีเจอเจอน้องๆพนักงานอ่าคุณหมออาจจะไม่อยู่แต่น้องๆก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาได้อันนี้โอ้ยนี่ก็ประทับใจนะเออแล้วก็บางทีเข้ามาก็คุณหมอก็ทำในสิ่งที่คุณน้องน้องน้องสตาฟอ่าช่วยเราได้ในการดูเครื่องมืออะไรพวกนี้เราก็กลับบ้านไป
ใช่
happy โดยที่ไม่ไม่ต้องเจ็บเลยมากนะครับก่อนที่จะพบหมอจริงๆแล้วเรื่องสำคัญเลยน้องๆที่ดูแลเรื่องการนัดคิวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ประทับใจซึ่งปกติเราก็ทำงานแนวออฟฟิศใช่ไหมครับก็มีเวลาที่แน่ที่ไม่แน่นอนนะบางทีเราอาจจะขอเลื่อนการรักษาอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ดูแลตารางให้แล้วก็รีบแบบโทรกลับไปอย่างรวดเร็วเลยว่า คิวประมาณนี้พี่ว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้แบบว่าให้เรารอนานอะไรเงี้ยซึ่งเราก็สามารถจัดตารางชีวิตได้ง่ายขึ้นก็